อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน 60 กิโลเมตรครับ
ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 36 นะครับ สำหรับ EP นี้ผมจะวิ่งไปสถานีรถไฟขุนตานนะครับโดยจุดเริ่มต้นจะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วิ่งไปผ่านอำเภอแม่ออน ไปจบที่สถานีรถไฟขุนตานนะครับ เป็นระยะทางราวๆ70 กิโลเมตร ยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้นะครับ ผมว่า เวลานี้ คงไม่มีชาวบ้านชาวช่องที่ไหนออกมาวิ่งหรอกครับ ตอนนี้ผมอยู่ ในเขตตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ มีฝนตกลงมาตั้งแต่ ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะครับ แล้วตอนนี้เป็นเวลาตี 3ก็ยังมีฝนตกลงมาปล่อยๆอยู่นะครับ ตอนนี้วิ่งมาได้2 กิโลเมตรนิดๆแล้วครับ ก็วิ่ง เพจ6กว่าๆเพจ7นะครับ ไปแบบเรื่อยๆสบายๆโซน2ครับ เมื่อกี้ มีฟ้าแลบฟ้าร้องด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่แถวที่ผมอยู่นะครับ อยู่ด้านหลัง แถวดอยสุเทพนู่นนะครับ อำเภอแม่ออนอีก25 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้วิ่งมาได้ระยะ10 กิโลเมตรนะครับ เรียบร้อยครับฝนตกลงมาอีกแล้วครับ ต้องหาที่ใส่ ชุดกันฝนก่อนครับ ครับตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยครับ ไปไหนไม่ได้แล้ว เอาดิมาเลย มันจะซักแค่ไหนกันเชียว ไหนๆก็ลุยมาขนาดนี้แล้ว สภาพฝนตอนนี้ 100% นะครับ ดูครับ อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรครับฝน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีนะครับเตรียมเสื้อ กันลมกันฝนมาด้วย ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เย็นสบาย ตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:30นะครับ เราดูบรรยากาศวันนี้ผมจะเจอแดดหรือไม่ เพราะทุกครั้งผมไม่เคยพลาดนะครับ วิ่งทีไรเจอแดดตลอด วันนี้หวังว่า ผมคงจะไม่เจอแดดนะครับ ตอนนี้วิ่งมาเป็นระยะทาง 15 กิโลเมตรครับ คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาคงจะคิดว่า เฮ้ย มีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้วิ่งลุยฝนอยู่ ฟ้าเริ่มจะสว่างแล้วนะครับ มีเสียงฟ้าร้องด้วยครับ หวังว่าวันนี้อากาศคงจะ ไม่ร้อนนะครับ แต่ก็ไว้ใจไม่ได้ เหมือนคราวก่อน ตอนเช้าฝนตก สายๆเที่ยงๆมาแดดอย่างร้อนเลยครับ วันนี้ก็มากับ แตะพี่หมออีกเช่นเคยนะครับ คู่นี้ที่ วิ่งจบ 100 กิโลเมตรเชียงใหม่ลำปางมาแล้วนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ แตะพี่หมอรุ่นโปรถนนนะครับ มันไม่ออน 15 กิโลเมตรครับ อากาศช่วงฟ้าหลังฝน ค่อนข้างจะเย็นสบายดีครับ แต่ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับ เหมือนจะมีฝนปล่อยๆลงมา เป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้ วิ่งมาเป็นระยะทาง 20 กิโลเมตรนะครับ เหลืออีก 50 กิโลเมตรครับ กับบรรยากาศแบบนี้ ไปได้เรื่อยๆครับ สำหรับการวิ่งวันนี้ ผม ก็จะซ้อมกินเจลไปด้วยนะครับ วันนี้ผมพกมาทั้งหมด 3 ซองนะครับ โดยผมจะกินเจลทุกๆ 20 กิโลเมตรนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ ที่ผมไปวิ่ง 100 กิโลเมตร ผม กินเจลไปแค่ 2 ซองนะครับทำให้ ระยะตอนท้ายๆ เกือบจะหมดแรงนะครับ ครั้งนี้ผมก็เลย ลองปรับเปลี่ยนแผนมาซ้อมกินเจลในทุก 20 กิโลเมตรดูนะครับ ตอนนี้ก็ ครบระยะ 20 กิโลเมตร เดี๋ยวผมจะกินเจลซองแรกนะครับ นั่นไงมันเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวรอดูครับ ว่าจะเจอแดดไหม อีก 5 กิโลเมตรครับอำเภอแม่ออน เอาแล้วครับ มาตามนัดครับ ไม่พลาด ทุกทริป ทริปไหนไม่มีแดดเนี่ย มันจะเป็นทริปที่แปลกมากนะครับ จะฝนตกฟ้าร้องขนาดไหน สุดท้ายผมก็ต้อง มาจบที่แดดอยู่ดีนะครับ ดูครับ โอ้ อะไรเนี่ย แดดอย่างแรงเลยครับ ตอนนี้วิ่งเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับ30 กิโลเมตรครับ ช่วงนี้เป็นเนินซึมยาวเลยครับ ประมาณ 2 กิโลเมตรได้แล้วครับ ที่ผม จ็อกสลับเดินขึ้นมา และข้างหน้า จะเริ่มไปทาง ขึ้นดอยนะครับ ขึ้นเนินซึมๆไปแล้วก็จะมีโค้งหักศอก ขึ้นไปอีกสัก พอสมควรเลยนะครับ ผมจำได้ว่า นานมาแล้วครับผมเคยขับรถมาเส้นทางนี้ รู้สึกว่า ทางข้างบนอีกประมาณ1 กิโลเมตรจะเป็นเนินชันๆเลยครับเนินหักศอก แล้วหลังจากพ้นเนินไปผม จำไม่ค่อยได้แล้วครับว่ามัน เป็นอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวก็ ไปรอลุ้นกันครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้ ขึ้นเนินยาวๆครับจ็อกสลับเดิน มีฝน โปรยปลายลงมา ตลอดทางครับ ไม่ได้ตกแรงอะไรก็ปล่อยๆทั่วไป โอเคครับสำหรับบรรยากาศแบบนี้ ยังชันได้อีกครับ ยังครับยังไม่จบ มีขึ้นเนินอีกนะครับ ท้องฟ้าเริ่มปลอดโปร่งแล้วนะครับ แดดก็เริ่มจะมา จากการดูด้วยระดับสายตานะครับ ดอยสูงๆตรงนี้ คือ ดอยนางเมาะ ที่ผมได้ รีวิวในคลิปก่อนนะครับ ถ้าไม่มีเสาไฟฟ้าต้นไม้พวกนี้รับนะครับ จะเห็นวิว ตัวอำเภอแม่ออนชัดเจนมากเลยนะครับ ค่อนข้างขึ้นมา ที่สูงพอสมควรเลยนะครับ เย่ ขึ้นมาถึงจุด สูงสุดของเนินเขานี้แล้วนะครับ ตำบลทาเหนือ นี่ครับ จุดสูงสุด มีป้ายบอกด้วยครับ จุดสูงสุด ระดับความสูง760 เมตร โอ้โห ขึ้นมายาวๆเลยนะครับ6 กิโลเมตร คาดว่าเดี๋ยวจะเป็น ขาลงยาวๆเลยนะครับ อันนี้ทางที่ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับอำเภอแม่ออน แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปน่าจะเป็นเขตของอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ ทางยังเป็นทางลงเขาแบบ เนิบๆไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะอีก ประมาณ2 กิโลเมตร จะถึงหมู่บ้านข้างหน้าครับ ตอนนี้มาถึงทางแยกนะครับ เดี๋ยวผมจะ เลี้ยวขวานะครับ ไปทางอำเภอแม่ทา อีกประมาณ30 กิโลเมตรนะครับจะถึงจุดหมาย พ้นเขตหมู่บ้านมาได้นิดเดียวครับ เข้าไปอีกครั้ง แล้วก็ ขึ้นเนินครับ จ็อกสลับเดินสเต็ปเดิมครับ ตอนนี้วิ่งมาได้ 42.2 ครับ ระยะ ฟูลมาราธอนครับ ลำพูน 56 กิโลเมตร ตอนนี้ผมวิ่งมาได้ 43.75 ถ้าผมวิ่งเข้าเมืองลำพูน จะเท่ากับว่า ผมวิ่ง 100 กิโลเมตรเลยนะครับวันนี้ แต่ผมไม่วิ่งครับ วันนี้เป้าหมายของผมอยู่ที่ สถานีรถไฟขุนตานนะครับ เห็นวิวตรงนี้สวยมากครับ ขอแวะถ่ายหน่อยครับ นาข้าวสวยจริงๆครับ ครับไปกันต่อ ตอนนี้วิ่งมาได้50 กิโลเมตรนะครับ เหลืออีก 20 กิโลเมตร สู้ๆฮึบฮึบ ตอนนี้ได้มีฝนตกลงมาอีกนะครับ เลยต้องเอาเสื้อออกมาใส่อีกครั้ง ตกค่อนข้างแรงเลยนะครับ ดูน้ำไหลลงมาจากข้างบนนะครับ ดูฝนบ้าบอนี่นะครับ พอใส่เสื้อ วิ่งออกมาได้ ไม่ถึงกิโลเมตรนะครับ แดดออกฝนหยุดเฉยเลย น้ำไหลนองเต็มถนนเลยครับ 60 กิโลเมตรครับ ครับและตอนนี้ก็ ถึงระยะ 60 กิโลเมตรนะครับ ผมก็จะกินเจลซองที่ 3 ซึ่งเป็นซองสุดท้ายนะครับ เหลืออีก 10 กิโลเมตรสุดท้าย หวังว่า คงวิ่งได้แบบชิวๆนะครับ เข้าเขตอำเภอแม่ทาแล้วครับ เดี๋ยวแดด เดี๋ยวร่ม เดี๋ยวฝน เอากับมันสิ ให้มันได้อย่างนี้ ครับมาถึงแยกตรงนี้ จะมีป้ายนะครับ สถานีรถไฟขุนตานอยู่ ติดกับอุทยานแห่งชาติดอยขุนตานนะครับ ครับสุดหมู่บ้านก็ จะเริ่มมีทุ่งนา ดีนะครับ บริเวณแถวนี้ ค่อนข้างโล่ง ดีที่ ไม่มีแสงแดดนะครับ ตอนนี้ผมผ่าน ด่านอุทยานแห่งชาติ ดอยขุนตานเข้ามาแล้วนะครับ เหลือระยะทางอีกประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับ ช่างเป็น2 กิโลเมตรที่ ไกลมากครับ น้ำผมหมดไป ตั้งแต่ 3 กิโลเมตรที่แล้วนะครับ ตอนนี้หิวน้ำมากเลยครับ ตอนนี้ระยะทาง 70 กิโลเมตรนะครับ เดินยับมากครับ หิวน้ำสุดๆโดน GPS แถมกิโลให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องดูครับว่า จะแถมให้ กี่กิโลนะครับ แต่คิดว่า ไม่น่าจะเกิน2 กิโลเมตรนะครับทางที่เหลือ เย่ มาถึงแล้วครับ อีก300 เมตร การเดินทางที่แสนไกลกำลังจะจบลงแล้วนะครับ นี่ครับ หมู่บ้านขุนตาน นี่ครับ300 เมตรสุดท้าย มา ฮึบ ฮึบฮึบ300 เมตรสุดท้ายโอ้โห ฉันเอาเรื่องเลยครับ หนึ่งสุดท้ายครับ เย้ ตอนนี้ มาถึงแล้วนะครับ ถึงสถานีรถไฟขุนตานแล้วนะครับ ด้วยระยะทาง 71 กิโลเมตร พอดีนะครับ ตรงนี้เป็นอุโมงค์ขุนตานนะครับ ความยาว 1,300 กว่าๆนะครับ หรือ 1 กิโลเมตรกว่าๆ ครับตอนนี้ซื้อตั๋วแล้วครับ ต้องรอรถไฟมาอีก 1 ชั่วโมงนะครับ
ในชานชาลาทางที่สองหรือทางกลางครับรถคันที่หนึ่งจะอยู่ทางตอนหน้า ต่อจากคันที่หนึ่งเป็นคันที่หนึ่งรอบหนึ่ง
ครับแล้วตอนนี้ก็มาถึง สถานีจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขอกลับบ้านก่อนนะครับ เมื่อกี้ฝนตกแรงมาก แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ